สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ สื่อคณิตศาสตร์สร้างสรรค์เรื่องความน่าจะเป็น โดยกลุ่มเรามีสมาชิกดังนี้ค่ะ
นางสาวทิฆัมพร ชัยณรงค์ เลขที่สาม นายรามณรงค์ บุญทา เลขที่ยี่สิบสอง นายโชคนิวัฒน์ พรหมสุคนธ์ เลขที่ยี่สิบเก้า นายพิชยุทธ วิจันทมุข เลขที่สามสิบ นางสาวจิราวรรณ พรมณี เลขที่สามสิบเจ็ด
โจทย์ที่เลือกศึกษา ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เปิดรับสมัครพนักงานจำนวนเจ็ดตำแหน่ง คือ ตำแหน่งผู้จัดการหนึ่งอัตรา ตำแหน่งพนักงานต้อนรับแตกต่างกันสามอัตรา และตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัยแตกต่างกันสามอัตรา มีผู้มาสมัครเป็นผู้ชายสี่คน ผู้หญิงห้าคน ซึ่งผู้สมัครจะทำงานในตำแหน่งใดก็ได้ จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้ หนึ่ง ได้พนักงานรักษาความปลอดภัยเป็นเพศเดียวกันทั้งหมด สอง ได้ผู้จัดการเป็นผู้หญิง สาม ได้พนักงานต้อนรับเป็นผู้หญิงสามคน ใช้ เอส แทนการสุ่มพนักงานเจ็ดคน จากชายสี่คน หญิงห้าคน มาเป็นพนักงานดังนี้ ผู้จัดการหนึ่งคน พนักงานต้อนรับสามคน และพนักงานรักษาความปลอดภัยสามคน จะได้ เอ็น เอส เท่ากับ พี เก้า เจ็ด เท่ากับ เก้าแฟลตส่วนสองแฟลต เท่ากับ เก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสาม เท่ากับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
ได้พนักงานรักษาความปลอดภัยเป็นเพศเดียวกัน ให้ อี หนึ่ง แทนเหตุการณ์ที่ได้พนักงานรักษาความปลอดภัยทั้งสี่คนเป็นเพศเดียวกัน กรณีที่หนึ่ง พนักงานรักษาความปลอดภัยทั้งสี่คนเป็นเพศชาย จะได้ว่า จำนวนวิธีการสุ่มพนักงานเจ็ดคนจากทั้งหมดเก้าคนโดยพนักงานรักษาความปลอดภัยแตกต่างกันสามคนเป็นเพศชายจากผู้สมัครเพศชายสี่คน จำนวนวิธีสุ่มเลือกพนักงานรักษาความปลอดภัย คูณด้วยวิธีสุ่มเลือกพนักงานตำแหน่งอื่น ๆ เท่ากับ พี สี่ สาม คูณ พี หก สี่ เท่ากับ สี่แฟกส่วนด้วยหนึ่งแฟก คูณหกแฟกส่วนด้วยสองแฟก เท่ากับ สี่คูณสามคูณสองคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสาม เท่ากับ แปดพันหกร้อยสี่สิบ กรณีที่สอง ในทำนองเดียวกัน จะได้จำนวนวิธีเท่ากับ พี ห้า สาม คูณด้วย พี หก สี่ เท่ากับ ห้าแฟกส่วนสองแฟก คูณหกแฟกส่วนสองแฟก เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ดังนั้นจากทั้งสองกรณีจะได้ว่า เอ็น อี หนึ่ง เท่ากับ แปดพันหกร้อยสี่สิบ บวกด้วย สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เท่ากับ สามหมื่นสองร้อยสี่สิบ จะได้ว่า เอ็น อี หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็น เอส เท่ากับ สามหมื่นสองร้อยสี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เท่ากับ หก วิธี
สอง ให้ผู้จัดการเป็นผู้หญิง ให้ อี สอง แทนเหตุการณ์ที่ได้ผู้จัดการเป็นผู้หญิง ได้ผู้จัดการหนึ่งคน จากผู้สมัครที่เป็นผู้หญิงห้าคน ได้ห้าวิธี เอ็น อี หนึ่ง เท่ากับ จำนวนวิธีสุ่มเลือกผู้สมัครเก้าคน มาทำงานเจ็ดตำแหน่ง โดยที่ผู้จัดการเป็นผู้หญิง เท่ากับ พี ห้าหนึ่ง คูณ พี แปดหก เท่ากับ ห้าแฟลตส่วนสี่แฟลตคูณแปดแฟลตส่วนสอง เท่ากับ ห้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสาม เท่ากับ หนึ่งแสนแปดร้อย พี อี สอง เท่ากับ เอ็น อี สอง ส่วน เอ็น เอส เท่ากับ ห้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสาม ส่วน เก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสาม เท่ากับ ห้าส่วนเก้า
เหตุการณ์ที่สาม ได้พนักงานต้อนรับเป็นเพศหญิง ให้ อี สาม แทนเหตุการณ์ได้พนักงานต้อนรับแตกต่างกันสามตำแหน่งเป็นเพศหญิง จะได้ เอ็น อี สาม จำนวนวิธีการสุ่มพนักงานต้อนรับสามคน จากผู้หญิงห้าคน คูณจำนวนวิธีการสุ่มพนักงานตำแหน่งอื่น ๆ อีกสี่ตำแหน่ง เท่ากับ พี ห้าสาม คูณ พี หกสี่ เท่ากับ ห้าแฟกส่วนสองแฟก คูณหกแฟกส่วนสองแฟก เท่ากับ ห้าคูณสี่คูณสาม คูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสาม เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ดังนั้นความน่าจะเป็นที่จะได้พนักงานต้อนรับทั้งสามคนเป็นเพศหญิง คือ พี อี สาม เท่ากับ เอ็น อี สาม ส่วน เอ็น เอส เท่ากับ ห้าคูณสี่คูณสามคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสาม ส่วน เก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสาม เท่ากับ ห้าส่วนสี่สิบสอง สรุปได้ว่า เหตุการณ์ที่หนึ่ง ได้พนักงานรักษาความปลอดภัยเป็นเพศเดียวกันจำนวนหกวิธี เหตุการณ์ที่สอง ได้ผู้จัดการเป็นผู้หญิงจำนวนห้าส่วนเก้าวิธี เหตุการณ์ที่สาม ได้พนักงานต้อนรับเป็นเพศหญิงจำนวนห้าส่วนสี่สิบสองวิธี
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ